สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการอรธิดาพาเพลินนะคะ มื้อนี้วันที่ 10 เดือน 7 พ.ศ. 2020 เนาะค่ะเนาะ โอ้ย หาย มื้อนี้ทันได้ทักทาย บ่ได้ทันได้ทักทาย FC อยู่ FC อยู่ก็มีอยู่ประมาณ 20 กว่าคนนะคะเนาะ <laughs> ไปได้ไหนคะค่ะมื้อนี้ ฮ้อนฮ้อน เป็นหยังจะมาซ่าวะติ เฮ็ดงานเลยเนาะค่ะ ทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ เบิ่งชุดนี่ค่ะ อันนี้ชุดยูนิฟอร์มนะคะเด้อ คือเก่าคือเดิมค่ะ มาเฮ็ดงานมื้อนี้ หากะได้นั่งนี่ค่ะ ลูกค้าหลายค่ะ ทาแป้งจักหน่อยหนึ่งก็ได้ค่ะเด้อ มันทักทาย FC สุผู้สุคนนะคะเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ สำหรับผู้ไปดำไฮ่ดำนา ไปโลกา ไปประกอบอาชีพประจำของเฮานะคะเนาะ แต่ว่าโตข้อยเองเนี่ยบ่เฮ็ดนาเด้อค่ะเด้อ บ่ให้ข้อยกินนำกะซ่างดอกข้าวค่ะ ข้อยซื้อกินก็ได้ เพราะว่าข้อยบ่เฮ็ด ข้อยฮ้อน ข้อยเคยเฮ็ดแล้ว ตอนยังน้อยนี่ข้อยเคยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะค่ะเนาะ ไปดำนา ไปเกี่ยวข้าว ไปหาหน่อไม้ ไปหาเห็ด ซุมื้อนี้บ่ฮอดบ่อยากค่ะ ทั้งหน่อไม้และทั้งเห็ด เพราะว่ากินมาแต่น้อยนะ <laughs> โอ้ย มื้อนี้หั้นบ่ทันได้ร้องเพลงสู่ฟังเด้อค่ะ อัน FC ที่ขอเพลงไว้ก็ขอติดไว้ซะก่อนนะคะ ขอบือไว้ซะก่อน เพราะว่าช่วงนี้งานหลาย ทำงานนะคะเนาะ แล้วก็บ่ค่อยมีเวลานำ พอแต่เลิกงานฮอดเฮือนไปก็อยากนอนเลยได้พี่น้อง อาบน้ำปุ๊บนี่ ข้อยทาแป้งเย็นแล้วข้อยอยากเข้ามุ้งเลยเด้อ เพราะว่าข้อยเพลียเนาะ ด้วยที่อายุหลายหรือเปล่าเนาะ อาจสิเป็นด้วย ข้อยก็อายุ 41 แล้วเนาะ ก็บ่แม่นสาวส่ำน้อยวัยรุ่นนะคะ สิแบบหาวดองๆ อันเลิกงานปุ๊บสิหาวดองๆ ไปดิสโกเทคคือตะกี้หาบ่แม่นเลยเด้อค่ะ มันเมื่อย มันเพลียเนาะค่ะเนาะ อันมื้อนี้หั้นมาทักทายซื่อๆ ย่านคึดฮอดซั่นเด้ <laughs> ตำบักหุ่งก็บ่ได้ตำสู่กิน ยำก็บ่ได้ยำสู่กิน เฮ็ดแต่เวียกเฮ็ดแต่งาน หาเงินหาคำ ใส่ปากใส่ท้องนี่ล่ะ อันมีคนถามโตข้อยเด้อค่ะ ว่าหาเงินไปซัง ลูกเต้าก็บ่มี โย่ ก็หาไว้ใช้นี่แหละค่ะ <laughs> และก็บ่ได้หาไว้ให้ไผยืมเด้อค่ะ หาไว้ใช้เจ้าของนี่ล่ะ อันซุมายืมเงินก็สิมายืมดีเลยเด้อ มันบ่มี บ่แม่นหยังดอก <laughs> หาใส่ปากใส่ท้องนี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ อันบ่ได้เฮ็ดหยัง อันว่างนี่แทนที่สิอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้ บ่เด้อค่ะ เบิ่งข่าวน้องชมพู่ ติดตามตลอด ข้อยอยากฮู้ว่าแม่นไผเป็นผู้ฆ่าน้องชมพู่กันแน่ แต่ว่าข้อยฟันธงว่า ในความคิดข้อยเด้ บ่แม่นทั้งพ่อทั้งแม่น้องชมพู่ แล้วก็บ่แม่นทั้งลุงพล ต้องมีมือที่สาม จักแม่นไผ ถ้ารุ่นต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาทักทายซื่อๆ ค่ะ เข้ามาเบิ่งนำแหน่เด้อค่ะ ย้านลืมหน้าสาวอรธิดาพาเพลินค่ะ ย้านลืม เข้ามาแล้วก็กดไลค์ซื่อๆ ก็ได้ค่ะ บ่อยากแชร์ก็บ่ต้องแชร์ค่ะ แต่ว่าอย่าลืมกดติดตามเด้อค่ะเด้อ สิได้มาพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแหน่เด้อค่ะ บางเทื่อก็มีสาระแหน่ บ่มีสาระแหน่เนาะค่ะ ก็บ่ได้มีหยังหลาย เพราะว่าข่อยก็เฮ็ดคลิปนี้ ข่อยก็บ่ได้คิดว่าสิมาให้ความรู้ผู้ใดดอกค่ะ เพราะว่าข่อยก็เป็นคนบ่มีความรู้ แต่ว่าอยากมาให้ความม่วนซื่นโฮแซวเนาะค่ะเนาะ อยากเฮ็ดอีหยังที่เจ้าของมัก แล้วก็บ่ได้เดือดร้อนไผ แล้วก็บ่ได้ลงทุนหลาย จั่งซี้แหมค่ะ หาลางเทื่อข่อยก็อยากสิเฮ็ดอีหยังก็อยากสร้างตัวตนของเจ้าของนะแหมค่ะ อยากมีตัวตนแบบว่า เออ แม่ใหญ่อันนี้ให้คนเว้าถึงแหน่ แต่บ่อยากให้เว้าถึงในทางบ่ดีเด้ อยากให้แบบว่า เอ้ย แม่ใหญ่อันนี้ลาวเป็นตาเบิ่งเนาะ ลาวยามข่อยเครียด ยามข่อยอยากหัว ลางเทื่อข่อยก็อยากเล่นตลกให้หมู่เจ้าเบิ่งนะคะ แต่ว่าข่อยย้าน <laughs> สามีข่อยรับบ่ได้ ย้านลาวว่าลาวได้เมียผีบ้า <laughs> ข่อยเล่นตลกเป็นเด้ เอาอีหลี เทื่อหนึ่ง ครั้งหนึ่งในชีวิตข่อย ข่อยเกือบได้ไปอยู่ ได้ไปเป็น อยู่ในคณะหมอลำพู้นเด้ แต่ว่าเป็นตลกเด้ <laughs> ตลกแล้วแฮ่งได้เงินหลาย สิบอกให้พี่น้อง นางเอกครับ ค่าตัวธรรมดา แต่ถ้าตลกนี่ ถ้าเกิดเด่นขึ้นมานี่ โว้ ค่าตัวอัพพุ้นเด้อ คันแม่นข่อยเข้าวงการนี่นะ คันแม่นข่อยเข้าวงการตลกนี่นะ แม่ใหญ่ตุ๊กกี้ตาย <laughs> มีคนเว้าเด้ อ้ายอันหนึ่ง อ้ายน้อง ลาวเป็นคนสกลนคร ลาวเป็นอ้ายฮักข่อย ข่อยแพงลาวเด้ พ่อใหญ่อันนี้ ลาวบ่แม่นอ้ายอีหลีข่อยดอก แต่ว่าข่อยนับถือลาว อ้ายน้อง เบิ่งบ่บุนี่ อ้ายน้องนี่ แล้วข่อยเคยเว้าหยอก ลาวเคยเว้าหยอกข่อยนี่แหละว่า คันข่อยเข้าวงการตลกนี่ แม่ใหญ่ตุ๊กกี้ตายมา ข่อยเกิดมาเพื่อฆ่าตุ๊กกี้เด้ <laughs> ว่าแล้วก็คิดฮอดลาวเนาะ อ้ายน้อง อ้ายน้องเอ้ย อ้ายน้องจ๋า เบิ่งอยู่บ่ คิดฮอดเด้ออ้ายเด้อ คิดฮอด คิดฮอด คิดถึงคือเก่าหั่นแหละ แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่ ด้วยระยะทางเนาะ น้องก็ย้ายมาอยู่บ้านเกิดแล้ว ก็เลยบ่ได้อยู่พัทยาแล้ว ก็บ่ได้เว้าหยอก บ่ได้เว้านัวหัวม่วนนำอ้ายจั่งใด คันอ้ายเข้ามาเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องแหน่เด้อค่ะเด้อ สิได้บ่พลาดคลิปต่อๆ ไปเรื่อยๆ เพราะว่าก็สิบ่เซาเฮ็ดคลิปเด้ แต่ว่าช่วงนี้หั่นก็สิยากๆ ตึงๆ จักหน่อยเนาะค่ะ เวลาช่วงทำงานมันก็ยุ่งนะคะ ลูกค้าก็หลายเนาะค่ะเนาะ ออเดอร์ก็หลาย อ่ะ คลิปหน้าจะมาเว้ากันใหม่ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อน ป๊าด 6 นาทีแหละ ลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาเว้านัวหัวม่วนซื่อๆ คิดฮอด อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องอรธิดาพาเพลิน สวัสดิภาพเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ